หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้แนวชายป่าทึบ เงาของต้นไม้สูงใหญ่ ทอดยาวปกคลุมเส้นทางดินแดงที่คดเคี้ยวเข้าไปสู่ใจกลางชุมชนณที่แห่งนี้มีวัดร้างเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างเนินเขา วัดร้างที่ไม่มีพระไม่มีเณรแต่ภายในกลับมีแม่ชีพำนักอยู่เงียบสงัดองค์เดียว ที่นี่ราวกับเป็นสถานที่เดียวที่หลุดพ้นจากความวุ่นวายของโลกภายนอก หมู่บ้านเคยสงบสุข จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ชาวบ้านเริ่มล้มป่วยอย่างไร้สาเหตุ บางคนมีอาการเหมือนถูกไข้ร้ายรุมเร้าบางรายราวผีเข้า แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือทุกรายจะไม่รอดชีวิต และทุกๆศพที่พบ ร่างกายเหี่ยวแห้งราวกับถูกสูบเอาพลังชีวิตไปจนหมดสิ้นทั้งร่าง
เฮ้ย รู้ป่าววะ เมื่อคืนลุงมั่นก็ตายไปอีกคนแล้วว่ะ
เสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ดังขึ้นท่ามกลางตลาดเล็กๆในยามเช้า ระยะหลังมักจะมีเรื่องราวแบบนี้มาให้ชาวบ้านได้คุยกันเสมอ
เฮ้ย จริงเหรอวะ แล้วสภาพศพเป็นไงน่ะ
มันก็เหมือนรายก่อนๆนั่นแหละ หนังติดกระดูก ตาโหลลึก เหมือนคนที่อดอาหารมาตั้งหลายเดือน
คุณพระช่วย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
หลายๆคนเริ่มพูดซุบซิบถึงเรื่องที่เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณ พูดถึงมัน ที่อาศัยอยู่ในเงามืดของป่า พูดถึงคำสาปบางอย่างที่เคยถูกปิดตายไว้แต่บัดนี้อะไรก็ตามที่ถูกขังไว้กำลังหลุดออกมาอีกครั้ง บางคนเริ่มพูดถึงปอบ เสียงกระซิบกระซาบ เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรื่องนี้เริ่มจากใคร แต่ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่ชีทองคำ คือผู้ต้องสงสัย แม่ชีทองคำแกเข้ามาบวชที่วัดเมื่อ5 ปีก่อน ด้วยเหตุผลที่ฟังดูน่าสงสาร แกบอกว่าต้องการละทางโลกหลังจากสูญเสียครอบครัวไปในเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงสวดมนต์ของแก แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ บางคืนมีคนเห็นเงาของแม่ชีทองคำ เดินทอดยาวเข้าไปในป่าลึก ค่อยๆเคลื่อนผ่านแนวต้นไม้ ราวกับไม่ได้เดินไปตามพื้นดินจริงๆ ไม่มีใครรู้ว่า แกไปทำอะไรในป่าลึกดึกๆ หลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มต้นขึ้น และมันเลวร้ายลงทุกวัน วัว ควายที่เคยแข็งแรงกลับล้มตายโดยไร้สาเหตุ บางตัวเพียงข้ามคืนก็ซูบผอม เหมือนถูกดูดเลือดจนเหือดแห้ง บางตัวถูกพบในสภาพน่าสยดสยอง ท้องแตกปริออกจากข้างใน ราวกับมีบางสิ่งกัดกินมันจากภายในร่าง และแทบไม่น่าเชื่อ ภายในคืนเดียวจะมีสัตว์ล้มตายถึง 4-5 ตัว
ท่าทางไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วล่ะ ยังไงก็ระวังตัวกันไว้บ้างนะ
ผู้ใหญ่คิดว่าเป็นสัตว์ร้ายไหม
ไม่น่าใช่หรอกว่า ข้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็ก ไม่เคยมีเหตุการณ์พิลึกแบบนี้ มันต้องมีอะไรลึกลับสักอย่าง
ชาวบ้านพากันหวาดผวา ทุกคนต่างพากันปิดบ้านแต่หัวค่ำจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ปกป้องครอบครัวจากสิ่งชั่วร้ายที่กำลังแฝงเงามืดปกคลุมหมู่บ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ความกลัวเพิ่มขึ้นจนแทบกลั้นหายใจคือ เด็กๆหลายคนเริ่มฝันเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ปลายเตียงเงาร่างนั้นผอมสูง นั่งนิ่งๆข้างเตียงในความมืดมองมาทางพวกเขา ไม่กระพริบตา และเงานั้นมีรอยยิ้ม ยิ้มกว้างจนผิดธรรมชาติ บางคืน เด็กบางคนตื่นมากลางดึกแล้วกรีดร้องสุดเสียงพ่อแม่รีบวิ่งเข้าไปหาแต่ไม่พบอะไรนอกจากความมืดมิด และกลิ่นบางอย่างที่ลอยคละคลุ้งในห้อง กลิ่นเหม็นสาบกลิ่นของเนื้อเน่าเปื่อย เริ่มมีเสียงกระซิบของชาวบ้าน ผสมผสานกับเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ในยามเย็น เมื่อผู้เฒ่าผู้แก่แห่งหมู่บ้านเริ่มเปิดเผยอดีตของแม่ชีทองคำ
ก่อนหน้านี้มีหญิงสาวชื่อคำแก้ว เธอเป็นเมียของเศรษฐีใหญ่ในสมัยก่อน แต่ชะตากรรมกลับหักหลังเมียหลวงสุดโหด กลั่นแกล้งจนต้องหนีเข้ามาหาที่วัด แต่เธอไม่ได้มาเพื่อแสวงบุญอะไร เธอเข้ามา เพื่อซ่อนเคราะห์กรรมของตนเอง
อ้าว แล้วทำไมกลายเป็นแม่ชีทองคำล่ะ
เธอคงจะแอบฝึกไสยศาสตร์เพื่อป้องกันตัวเอง แต่ในที่สุดเธอ กลับทำผิดพลาดในการเรียกพลัง จนถูกของเข้าตัวกลืนกินจิตใจและวิญญาณของเธอ จากนั้นเธอก็เปลี่ยนไป กลายเป็นแม่ชีที่ไม่ธรรมดา และมาพร้อมกับเงาปริศนา
แกเล่าว่าคำแก้วแอบออกจากกุฏิแม่ชีในยามราตรี เธอแอบมุดเข้าไปในห้องเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังวัด สถานที่ที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอฝึกฝนอยู่ที่นั่น เงียบสงัดไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงพระธรรม นั่งสมาธิจากที่ไกลๆ คืนนั้นคำแก้วตั้งใจจะทำพิธีอาคมที่ห้ามพูดถึงห้ามทำ แต่ความเครียดแค้นในใจไม่อาจทนทานได้อีกต่อไป เธอหยิบสมุนไพรหายากออกมาจากกระเป๋า ผสมกับผงอาคม ที่เธอขโมยมาในคืนก่อน พรมด้วยน้ำมันที่กลั่นจากดอกไม้ที่มีสัญลักษณ์ลับและน่ากลัว เธอรวบรวมสมาธิ และเริ่มร่ายคาถาเสียงเบา น้ำเสียงของเธอแหบพร่าและสั่นระริกไปทั่วอากาศ ร่างของเธอเริ่มสั่นสะท้าน ท่ามกลางกลิ่นไหม้จากไฟที่ลุกโชติช่วงขึ้น จากเครื่องบูชา ทว่าในขณะที่เธอหยิบของเซ่นไหว้ ซึ่งเป็นผลไม้และเนื้อสัตว์ ที่เธอวางไว้สำหรับวิญญาณที่เรียกออกมา เธอกลับเผลอหยิบบางสิ่ง มันเป็นของที่เคยถูกฝังไว้ ของที่มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ในนั้น ทันทีที่คำแก้วสัมผัสมัน ร่างกายของเธอก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เข้าไปฝังลึกในร่างกาย ราวกับมีพลังงานบางอย่าง ที่กำลังแผ่ขยายจากภายใน รู้สึกถึงความร้อนที่กระจายไปทั่วร่าง จนเธอเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป มือและขาของเธอแข็งทื่อ ราวกับมีบางสิ่งที่ควบคุมมันอยู่ เธอกลายเป็นปอบไปแล้ว มันคือการเริ่มต้นของการครอบงำ ไม่มีใครที่จะรอดจากสิ่งที่เธอจะทำต่อไปในคืนนี้
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพ่อหมอ ในเมื่อเราก็รู้แล้วว่า ทุกอย่างน่าจะมาจากแม่ชีนั่น ข้าว่าเก็บไว้ไม่ได้แล้วล่ะ หากเป็นผีปอบจริง ก็ต้องกำจัด ขืนปล่อยไว้ เป็นอันตรายกับชาวบ้านเปล่าๆ คืนนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่นะ
ค่ำคืนนั้นเสียงกลองพิธีดังสะท้อนไปทั่วหมู่บ้าน ควันธูปลอยคละคลุ้งไปทั่วลานวัด ท่ามกลางแสงเทียนที่สั่นไหว พ่อหมอประจำหมู่บ้านยืนอยู่กลางวงพิธี ดวงตาของเขาปิดแน่น ขณะที่มือทั้งสองข้างกำตะกรุดและสายสิญจน์แน่น รอบตัวของเขาชาวบ้านถือคบไฟและคมแฝก และมีดหมอ บางคนตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ก็ยังยืนหยัดอยู่กับฝูงชน เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าปล่อยไว้หมู่บ้านนี้จะไม่มีใครรอด
คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของแกนางปอบ
หลายๆคนต่างตะโกนไปที่กุฏิร้างในวัด แม่ชีทองคำหรือที่ตอนนี้กลายเป็นปอบเต็มตัวไปแล้ว ยืนอยู่หน้ากุฏิ สายตากวาดมองทุกคนด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ดวงตาของเธอขาวโพลน ราวกับเป็นคนที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป
คิดจะกำจัดข้างั้นหรือ
เสียงของเธอดังก้อง ลมหอนกันโชกแรง เหมือนมีพายุรอบตัวเธอ พอหมอไม่เสียเวลาตอบ เขาสะบัดมือโยนผงอาคมใส่ร่างแม่ชีทันทีที่ผงสัมผัสผิวเนื้อซีดขาวของเธอ เสียงกรีดร้องดังสนั่น เนื้อหนังของนางปอบเริ่มไหม้เป็นรอยดำขณะที่เธอบิดตัวไปมาแต่แทนที่เธอจะล้มลงเธอกลับแสยะยิ้มและกัดฟันแน่น
พวกเอ็งคิดว่ามนต์แค่นี้จะทำอะไรข้าได้
ทันใดนั้นแม่ชีทองคำสะบัดมือขึ้น พรึบ เสียงลมกันโชกพัดกระแทกทุกคนราวกับคลื่นซัด คนที่ยืนใกล้สุดถูกแรงกระแทกจนกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ เลือดไหลซึมออกจากศีรษะ บางคนร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เสียงอาฆาตคำรามผสมกับเสียงลมที่หวีดหวิวกันโชก สายลมยิ่งพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงหล่นราวกับหาฝน ชวนขนลุกยิ่งนัก คนที่เผลอเข้าไปใกล้จนเกินไป จู่ๆก็ทรุดลงกับพื้น เลือดซึมออกจากปากเหมือนมีบางอย่างดูดกินชีวิตจากภายใน เงาดำคืบคลานออกมาจากร่างแม่ชีทองคำ แผ่ขยายราวกับม่านหมอกแห่งความตาย
ทุกคนตั้งสติ อย่าให้มันเข้าถึงตัวได้นะ ฤทธิ์มันไม่ธรรมดาแล้วสิ มนต์ดำเข้าตัวมันมากมายไม่น้อยเลย
พอหมอตะโกนพลางขว้างสายสิญจน์ในมือ ตะโกนร่ายมนต์เสียงดังก้องพร้อมโยนเข้าใส่กุฏิหลังนั้น ทันใดเปลวไฟลุกโชนขึ้นสูงไฟนั้นมันถาโถมแรงมาก ในที่สุดชาวบ้านก็ร่วมกันใช้ไฟเผากุฏิของแม่ชีทองคำกุฏิไม้เก่าแก่ของแม่ชีทองคำ ถูกไฟลามเลียอย่างรวดเร็ว ควันดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงไม้แตกเปรี้ยๆดังสะท้อนทั่วบริเวณเงาดำของแม่ชีปอบดิ้นทุรนทุรายในกองเพลิงก่อนที่ร่างนั้นจะกระโจนออกมา ทั้งตัวถูกเปลวไฟแผดเผาแต่เธอยังคงยืนอยู่ดวงตาสีขาวขุ่นเหลือบมองฝูงชนอย่างเคียดแค้น
พวกเอ็งเผาข้าไม่ได้หรอก
เสียงหัวเราะแหลมสูงดังไปทั่ว ปอบที่อยู่ในร่างแม่ชีทองคำ ยังไม่ยอมตายง่ายๆเธอวิ่งพุ่งออกจากวงล้อมของชาวบ้าน ตรงเข้าสู่ป่ามืด โดยไม่ทันที่ใครจะห้ามไว้ได้ เงาร่างแม่ชีปอบกระโจนเข้าไปในแนวต้นไม้ลับหายไปในพงไพร เสียงลมพัดหวีดหวิวเงาของกิ่งไม้โยกไหวเหมือนมือปีศาจที่กำลังโบกลาท่ามกลางควันและเถ้าถ่าน ของกุฏิที่ยังลุกไหม้ เสียงสุดท้ายของแม่ชีทองคำ หันมาดังขึ้นเป็นคำสาปแช่ง ที่สะท้อนก้องในความเงียบงัน แล้วเสียงหัวเราะเย้ยหยันก็จางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความหวาดหวั่นในใจของชาวบ้าน
ข้าตอบไม่ได้เหมือนกัน รู้แต่ว่ามันมีวิชาอาคมที่แรงมาก ยังไงต้องระวังตัวกันไว้ก่อน ถ้ามันไม่จากที่นี่ไป ไม่แน่มันอาจจะย้อนกลับมาอีก
สายตาทุกคนมองตามร่างที่หายลับไป พร้อมๆกับยังมีความกังวลในใจ กลางป่าลึก เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ดังหวีดหวิว ใต้ร่มเงาของต้นไม้เก่าแก่ ดินชื้นแฉะ ราวกับเพิ่งมีบางสิ่ง คลานผ่านท่ามกลางความมืด บางอย่างกำลังขยับ กองใบไม้ที่กองทับกัน เริ่มกระตุกเล็กน้อยก่อนที่เงาดำ จะค่อยๆผุดขึ้นจากพื้น เปลือกตาขาวขุ่น ลืมตาขึ้นช้าๆแสยะยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันแหลมคมที่เปื้อนเลือดแห้งกรัง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังแทรกมากับสายลม หมอกหนาคลี่ตัวปกคลุมผืนป่า เสียงแมลงกลางคืนขับขานแข่งกับเสียงลม ที่พัดผ่านยอดไม้ เงาร่างสูงโปร่งของบางสิ่ง ยืนนิ่งอยู่กลางหมอก ใบหน้าแห้งเหี่ยวเป็นสีคล้ำ ตาขาวขุ่นเหมือนศพเน่าเสีย แต่ยังจับจ้องไปที่หมู่บ้าน ซึ่งอยู่ห่างออกไป
ตราบใดที่ยังมีความโลภความอาฆาตและความหวาดกลัว ข้าจะกลับมาอีกครั้ง
เงาร่างของแม่ชีทองคำ ค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้า ฝีเท้าเบาหวิว ราวกับไร้น้ำหนัก กิ่งไม้แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้า ไม่ได้ส่งเสียงแตกร้าวแม้แต่น้อย ร่างนั้นค่อยๆหายลับไปในแนวป่า ท่ามกลางความเงียบงันของหมู่บ้าน ที่กำลังหลับไหล ในเงามืดของเรือนไม้เก่าๆ เงาของใครบางคน ยืนอยู่ที่หน้าต่าง จ้องออกไปยังป่ามืดสนิทเบื้องหน้า ปอบไม่มีวันตาย มันแค่รอเวลาหวนคืน
หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ